สวัสดีค่ะ ใครรู้จักยี่ห้อ Oriflame บ้างคะยกมือขึ้นหน่อยนะคะ Oriflame นี่ค่ะ คือยี่ห้อเขาเขียนแบบนี้ เป็นยี่ห้อขายตรงที่พิมพ์ได้ยินและรู้จักมาตั้งแต่สมัยพิมพ์เป็นเด็กๆ เพราะยายยังสาวยายใช้นะคะ ก็แต่ว่าหลังจากนั้นมันก็เหมือนกับหายไปไม่ค่อยได้เห็น เพราะว่ามันเป็นยี่ห้อที่เป็นขายตรงอะ่ะ พอเราไม่มีใครในบรรดาเพื่อนพี่น้องที่แบบเขาขายเนี่ยเราก็จะไม่มีโอกาสได้เห็นแคตตาล็อกนะคะ แต่แล้ววันดีคืนดีก็มี Angel พาแบรนด์มาเจอกับพิมพ์นะคะ ก็เลยทำให้มีโอกาสได้ลองของของ Oriflame นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าของเนี่ยมีตั้งแต่หัวจดเท้ามีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะคะ เพราะนั้นวันนี้พิมพ์มาแกะกล่องให้ดูค่ะ ของที่ทางแบรนด์ส่งมาให้เยอะมากประมาณเกือบ 30 ชิ้นนะคะ ถ้าอยากทราบว่ามีอะไรยังไงบ้างก็ติดตามชมได้เลยเนื่องจากของที่ส่งมาให้นี่นะคะ มันเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นพิมพ์จะไล่เรียง item ต่างๆ ไปตามแคตตาล็อกเลยนะกันนะคะ ของอย่างแรกที่ให้มานะคะ ตามแคตตาล็อกก็คือเจ้านี่เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ เป็นรุ่น Oriflame Beauty Studio Artist Concealer นะคะ หน้าตาน่ารักมากเลยเพราะว่า หลอดมันแบบ กระทัดรัดดูสิ คือแบบว่า compact นะคะ ไม่ดูแบบบางอันเนี่ยมันจะแบบโหใส่กระปุกใส่อะไรอย่างเงี้ยมานะมันดูแบบใช้ยากอันนี้จะน่ารักมากๆนะคะ ขนาด 10 ml ราคาที่อยู่ในนี้นะคะ คือบอกไว้ว่า 198 บาท แต่ว่าเขาก็จะมีโปรโมชั่นเลยเขาเนี่ยนะคะ สีที่ให้มาตรงนี้เป็นสี light นะคะ สี light ก็คือจะเป็นสีขาวสุดที่เขามีนะคะ อันแรกผ่านไป อันที่สอง อันนี้ All Over Makeup Remover นะคะ อันนี้เขาจะบอกว่ามันเป็นสูตรที่แบบพัฒนามาใหม่ล่าสุดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ ทำความสะอาดรอบดวงตาได้อย่างสะอาด แต่ว่าเป็นทำความสะอาดเครื่องสำอางชนิดไม่กันน้ำนะคะ ซึ่งพิมก็คิดว่า เอ๊ะ ถ้าไม่กันน้ำเครื่องสำอางสมัยนี้ที่เราใช้เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นแบบ waterproof ทั้งนั้นเลย ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราลองดู เพราะว่าอาจจะมีบางวันที่แบบเราแต่งหน้าสบายๆ ไม่ได้ต้องใช้อะไร waterproof เนื้ออันนี้มันก็จะแบบอ่อนโยนดีนะคะ อันนี้ราคาเต็ม 279 บาทค่ะ ขนาดบรรจุ 100 ml นะคะ 100 ml ชิ้นถัดไปเจ้านี่นะคะ เป็น Hair Styling Flex Style Hair Gel นะคะ ชื่อยาวมาก ความสามารถในการ ล็อกผมนะคะ อยู่ที่เบอร์ 3 คือเขาจะมีตั้งแต่เบอร์ 1 2 3 4 5 นะคะ อันนี้จะอยู่ที่เบอร์ 3 ขนาดบรรจุ 100 ml อย่างที่บอกนะคะ อันนี้เนี่ยมันจะต่างกับเจลทั่วไปที่เวลาเราใช้ปกติเนี่ยมันจะแบบเนื้อหนึบๆเลยใช่ไหมคะ อันนี้จะออกใสๆเหลวๆ เห็นไหมว่ามันไหลตาม เหลวๆแบบนี้ สำหรับคนที่ทำผมเวลาแล้วใช้เจลแล้วทำเหมือนพิมพ์ก็คือว่าปกติพิมพ์จะบีบเจลใส่มือใช่ป่ะคะแล้วพิมพ์ก็เอาน้ำเปิดน้ำจากก๊อกฟึบๆแล้วก็ผสมนิดนึงให้มันแบบเหลวๆหนึ่งเพื่อที่จะแบบลูบลงไปอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่สามารถจะเอาแบบที่มันหนึบๆทั้งก้อนอย่างเงี้ยนะโปะลงไปได้มันจะดูแข็งโป๊กเกินไปนะคะผมผู้หญิงเราก็จะแบบว่าไม่ให้มันดูแบบโป๊ก <laughs> มันจะดู eighty sixty อะไรเกินไปค่ะเพราะฉะนั้นก็จะผสมถ้าเป็นแบบนี้นี่ก็จะสะดวกหน่อยเพราะว่าแบบไม่ต้องมาผสมนะคะแล้วก็ความสามารถในการโฮก็ยังสูงพอสมควร เจ้านี่เนี่ย หาไม่เจอนะคะอ๋อราคาเต็ม 149 บาทนะคะขนาด 100 ml อันถัดมา เป็น hand lotion นะคะ Softening Hand Lotion เป็นรุ่น Milk and Honey Gold ราคาเต็ม 198 บาท ขนาดบรรจุ 150 ml นะคะ อันนี้เนี่ยพิมชอบเพราะ <laughs> ตรงนี้มันแปลกดี ไอ้ที่ปั๊มเนี่ยนะคะ จึ๊ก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 มันแบบว่ามีแบบนี้ด้วย ยังไม่ได้ ไหนลองดูสิ กลิ่นก็แบบกลิ่นน้ำผึ้ง หอมดีนะคะ ใช้ได้ใช้ได้ เนื้อไม่หนึบนะคะ ซึมแล้วก็ลงไปเลย แต่พี่ว่ากลิ่นมันออกแนว ดอกมะลิเล็กๆ อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ความรู้สึกส่วนตัวนะคะ อันถัดมา 2 อันนี้ที่บอกเลยว่าอยากจะลองใช้มากนะคะ อันนี้เป็นรุ่น Bio Clinic พิมเข้าใจว่าน่าจะเป็นรุ่นขายดีของเขาเลยนะคะ เป็นรุ่น Bio Clinic เป็นชุดแบบอะไรที่ช่วยยกกระชับผิว เพราะเขาผสมเรตินอลบริสุทธิ์ อันที่เป็นตัว Day เนี่ยก็คือผสม SPF 15 ด้วยนะคะสำหรับตัว Night ก็คือปกติ เขาบอกว่าผสมเรตินอลมีไฮยาลูโรนิก แล้วก็มีเปปไทด์ผสมเข้าไป เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้คู่กันพิมก็เลยยังไม่ได้เริ่มใช้นะคะกะว่าเดี๋ยวพออันที่ใช้อยู่แบบพอมันเริ่มร่อยหรอใกล้จะหมดแล้วจะได้ใช้แบบว่าครบสูตรเลยนะคะ โดยที่สูตร Day เนี่ยอยู่ที่ 1,490 บาท สูตร Night อยู่ที่ 1,690 บาท ดู packaging หน่อยนะคะ เห็นแต่กล่องเดี๋ยวจะเซ็ง packaging ชอบมาก ชอบขวดที่เป็นแบบหัวปั๊มแบบนี้ ขวดทึบและเป็นขวดพลาสติกแบบนี้นะคะ เพราะนั้นเบาสะดวกถือง่ายสบาย แล้วพิมชอบ packaging ของ Oriflame อย่างหนึ่งคือแบบว่าเขาจะไม่ทำอะไรที่แบบ หนาๆแบบว่าเปลืองทรัพยากรโลกอะไรเงี้ยเขาจะทำแบบว่า เนี่ยค่ะ ตรงนี้ 30 มิลคือ 30 มิลไม่ได้แบบทำขวดแบบ 60 แล้วก็ใส่มา 30 แล้วก็ปิดให้ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ work work มากๆ นี่ก็ผ่านไป 2 ตัวนะคะสำหรับอันถัดมาอันนี้พิมพ์ใช้อยู่นะคะ ตอนนี้ เขาจะเป็นแผงแบบนี้ ข้างในกล่องนะคะจะเป็น 2 แผงจะเป็นแคปซูลแผงละ 7 เม็ดนะคะ 1 กล่องเนี่ยคือจะมี 2 แผงทั้งหมด 14 เม็ดชื่อมันคือ Optimal Oxygen Boost Capsule นะคะ ราคาเต็ม 690 บาท เวลาที่ใช้เนี่ยก็คือพิมจะใช้แค่วันละเม็ดเท่านั้นคือพิมจะปกติเนี่ยพิมจะใช้กลางคืนนะคะ ก่อนที่จะทาอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลยพอหลังจากที่อาบน้ำเสร็จแล้วล้างหน้าเสร็จแล้วออกมาเนี่ยก็คือจะใช้เจ้าเนี่ยค่ะ1แคปซูลบีบมาปุ๊บแล้วก็ลงที่ใบหน้าเลย ความรู้สึกก็คือมันรู้สึกแบบ ยิบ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 เหมือนกับออกซิเจนเข้าผิวหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าเหมือนกับไอ้เจ้าโฟมล้างหน้าที่แบบว่ามันทำให้เกิดโฟมตัวมันเองค่ะ มันเหมือนกับว่ามันมีอากาศออกซิเจนอะไรเงี้ยเข้าไป สอดแทรกนะคะ อันนี้ก็คือให้ความรู้สึกที่คล้ายๆกัน พิมคิดว่าควรจะต้องแบบว่าใช้ต่อเนื่องกัน 14 วันนะคะ เพื่อให้ได้ผลดีก็น่าจะโอเคละ อันนี้เอ๊ะเมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมราคาเต็ม 690 บาทนะคะ อันนี้อันถัดมา พอได้มาปุ๊บรีบแกะมันอย่างแรก <laughs> สำคัญมากนะคะสำหรับคุณผู้หญิงอย่างพิมพ์ อันนี้เป็นรุ่น Perfect Body นะคะ เป็น Targeted Zone อันนี้ให้ดูนะคะ เป็น Beauty Bust ก็คือเรียกว่าช่วยยกกระชับหน้าอกนั่นเองนะคะ ขนาดก็คือ 50 ml มาอีกแล้วค่ะ ขวดประเภทถูกใจนะคะ ไม่ต้องแบบมีพื้นที่เหลืออะไรมากมาย แล้วก็เป็นขวดหัวปั๊มแบบนี้ จะได้ไม่ต้องออกมาเจออากาศ ไม่ต้องเอามือลงไปล้วงนะคะ จากที่พิมใช้มาคือว่าเนื้อมันเบาสบายบางพอลูบขึ้นขึ้นและเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาจนถึงช่วงเนี้ย ช่วงเหนือใต้คอตรงเนี้ยนะคะ ก็ให้ความรู้สึกเขาเรียกว่าอะไรสบายสบายแล้วก็ไม่มีกลิ่นฉุน นะคะ อันนี้ราคา 790 บาทนะคะ ถูกกว่ายี่ห้อเคาน์เตอร์ที่เคยใช้มา ถูกกว่าเยอะทีเดียว 2 ชิ้นถัดมานะคะ 2 ชิ้นนี้จะเป็นแบบประมาณมาคู่กันมาด้วยกันนะคะ 2 อันนี้คือ Tender Care เป็นชุด Tender Care นะคะ อันที่เป็นกระป๋อง สี่เหลี่ยมๆเนี่ยค่ะ คือเป็น Tender Care เฉยๆแต่อันที่เป็นอันสูงๆนี้จะเป็น Tender Care Lip Balm นะคะ อันที่เป็นกระป๋อง 179 บาท ที่เป็น Lip Balm 229 บาท ก็คือว่ามันเป็นอะไรที่ทำมาจากพืชธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะ ไอ้ที่เป็นกระป๋องเนี่ยเขาบอกว่าใช้กับริมฝีปากก็ได้ ใช้กับใบหน้าก็ได้ หรือจมูกเล็บก็ได้นะคะ ข้างในจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเหมือนสีผึ้ง ไม่มีกลิ่นหอมอ่อนๆอ่อนมากๆ แทบจะไม่ได้กลิ่นนะคะ แล้วก็ฝาข้างบนก็จะมีโลโก้ของเขา คือกระปุกน่ารักอะ กระปุกอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็สำหรับเจ้า ลิปของเขานะคะ Tender Care Lip ใครที่แบบ ชอบลิปมันประเภทที่มันไม่ได้ดูแบบมันมัน glossy คือแบบออกเนื้อ matte ประมาณนั้นนะคะ ออกเนื้อ matte เหมือนกับเวลาใช้ EOS อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนที่จะลงลิปสติกอ่ะ อันเนี้ยเหมาะมากเลยเพราะมันจะลงปุ๊บเป็นเนื้อ matte ถ้าเกิดว่าใครชอบทาลิปสติก matte ด้วย ก็ลงอันนี้ก่อน แล้วก็ลงลิปสติกเนื้อ matte มันก็จะทำให้แบบว่าไม่ดูใสวาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้เอฟเฟกต์ในแบบที่ต้องการ สำหรับชิ้นถัดไปนะคะ อันนี้เป็น eyeliner Stylo นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นสีดำ พิมชอบของเขาเห็นเขาจะมีแบบว่ารายละเอียด Product ทุกชิ้นของเขานะคะ ติดอยู่บนเนี่ย อันนี้จะเป็นหน้าตา ส่วนหัวแปรงจะเป็นหัวแปรงแบบ felt tip แบบนี้นะคะ felt tip ก็คือเรียกว่าเขียนง่ายมือใหม่ สไตล์นี้น่าจะโดน น่าจะใช้ได้นะคะ อันนี้อันละ 249 บาท พิมพ์ลองใช้ดูแล้วก็คือเขียนง่ายค่ะ จืด <laughs> คือแบบไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะอันนี้ สำหรับ 2 ชิ้นถัดมาอันนี้ให้มาคู่กันนะคะ เป็นรองพื้น รองพื้น เป็นรุ่น Oriflame Beauty Studio Artist Foundation นะคะ หลอดละ 30 ml แล้วก็ราคา 329 บาท ที่ให้พิมพ์มา 2 หลอดนี้ไม่ได้ว่ามันเหมือนกันเทียนะคะ คือว่ามันคนละสีกัน อันหนึงสีเข้มกว่าอ่อนกว่า เดี๋ยวหยิบออกมาให้ดู หลอดก็จะคล้ายๆกับเจ้าคอนซีลเลอร์เมื่อสักครู่นี้ แต่ว่าหลอดจะใหญ่กว่าเพราะอันนี้ 30 ml นะคะ สีนี้ชื่อสี Porcelain สีนี้ชื่อสี Fair Nude นะคะ สี Fair Nude ก็คือจะเข้มกว่าหน่อยอันนี้คือสีอ่อนสุดใน range ของเขา เห็นไหม นะคะ ก็คือสีสวยงาม อันนี้เป็นอีกหนึ่ง item ที่ให้มาด้วยแต่ว่าไม่มีในแคตตาล็อกนะคะพิมหาไม่เจอหรือว่ามันมีก็ไม่รู้ ราคาน่าจะอยู่สักที่200-300 กว่าบาท เพราะว่าของ Oriflame ทุกชิ้นเนี่ยค่ะมันดีตรงที่เขาจะมีป้ายข้างหลังติดเป็นภาษาไทย บอกทั้งราคาบอกทั้งวันผลิตแล้วหมดอายุ บอกวันหมดอายุเลยเพราะฉะนั้นชัดเจนมากคุณไม่ต้องมานั่งเดาหรือมานั่งเขียนว่าเฮ้ยมันจะหมดเมื่อไหร่ใช้ได้อีกไม่นานอีกไปนานแค่ไหนอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นสี medium เป็นแป้งไม่ผสมรองพื้น เป็น press powder เฉยๆเพราะนั้นถูกโฉลกพิมมากเลย <laughs> ถูกโฉลกมากพิมเป็นคนชอบใช้แป้งที่ไม่ผสมรองพื้นนะคะ เพราะชอบแต่งหน้าเบาๆบางๆแล้ว อีกด้านหนึ่งก็คือจะมีกระจกด้วยนะคะ ตลับก็ เรียบง่ายแบบนี้ ดูเห็นไหม จะโฟกัสยากนิดนะคะ เพราะมันเป็นสีดำ ก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นอ่ะ ข้ามไปก่อนแล้วกันนะคะ อันถัดมา อันนี้เป็น ยาล้างเล็บนะคะ ยาล้างเล็บ ขนาดบรรจุคือ 75 ml ราคา 249 บาท Nail Polish Remover อันนี้เป็นอันหนึ่งที่แบบพอเปิดขึ้นมาแล้ว ตะลึง กลิ่นมันแรงมาก กลิ่นอะซิโทนแรงมาก แรงมาก อาจจะเป็นเพราะว่าบังเอิญได้ไปลองใช้ของ E2D ที่มันเป็นแบบเนื้อครีมแล้วอะไรเงี้ย อันนี้ก็เลยรู้สึกแบบ ตอนนี้ดมของอะไรอันไหนก็คือรู้สึก มึนไปหมดนะคะ แล้วก็มีเจ้านี่ด้วยค่ะ อันนี้ก็ไม่มีใน แคตตาล็อกเหมือนกันนะคะ เป็น Nail Food อันนี้พิมคงต้องลองหน่อยนะคะ เพราะว่าเล็บพิมเนี่ยนะ คือตอนนี้พยายามจะไว้เล็บให้ยาวขึ้นเพื่อจะได้ test ยาทาเล็บที่ซื้อมานะคะ ปรากฏว่าแอนเจ้านี่เนี่ย แตกแล้วแตกอีกนะคะ เดี๋ยวก็ต้องลองอันนี้ซะหน่อยนะคะ อันนี้ไม่ได้มีราคาบอกมา สำหรับชีทคู่ต่อไปนะคะ คู่ต่อไปจะเป็นรุ่นของ Swedish Spa สองอันนี้เดี๋ยวเปิดแคตตาล็อกตามไปด้วย จะได้แบบว่าสามารถบอกได้ถูก คือของเขาเยอะมากจริงนะคะ มีทุกอย่างหัวจดเท้า ก็คือพิมพ์ถามหาไป 2 ชิ้นนะคะ ก็คือจะเป็น อันนี้เป็น Swedish Spa Exfoliating Massage Bar นะคะ ขนาด 100 กรัมนะคะ 99 บาท เป็นสบู่เนี่ยนะคะ แล้วก็จะมีเนี่ย ตรงด้านหนึ่งอ่ะจะเป็นแบบตุ่มๆๆเนี่ยเวลาที่เราอาบใช่ไหมเราจับเนี่ยมันก็ถูมันก็จะนวดขัดตัวไปด้วยอะไรเงี้ยสำหรับอันนี้เป็น Swedish Spa Stimulating Shower Gel นะคะ ขนาด 200 ml ราคา 229 บาท พิมพ์ลองอาบไปแล้วโปรดสังเกตว่ามันหวบลงไปแล้วนะคะ เวลาอาบแล้วคือกลิ่นมันเหมือน อยู่ในสปาค่ะ สปาที่สวีเดน <laughs> Swedish Spa นะคะ ก็ถ้าใครที่ชอบอะไรออกแนวสปาสปาก็ลองนี้ดูก็ได้ค่ะ ข้างในมันจะมีแบบ ออกเหมือนเม็ด bead ๆเล็กๆ อยู่ข้างในเห็นไหม เวลาอาบก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้รู้สึกถึงความแบบเขาเรียกอะไร ความแตกต่างว่ามันมาขูดผิวอะไร แต่เข้าใจว่ามันอาจจะมีอะไรที่แบบ เป็นของดีๆ ที่อยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกแบบตื่นตาตื่นใจอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับอันต่อไปก็ยังคงเป็นสบู่นะคะ อันนี้เป็นสบู่ รุ่นเดียวกับเจ้าเนี่ยค่ะ Milk and Honey ไอที่เป็น hand lotion เมื่อสักครู่นี้นะคะ อันนี้ เป็นรุ่น Milk and Honey Gold Creamy Bar Soap Bar นะคะ ขนาด 100 ml เหมือนขนาด 100 กรัมเหมือนกันราคา 59 บาท ที่พิมพยายามจะหาสบู่เนี่ยเป็นเพราะว่าพิมเป็นคนที่ผิวแห้งมากพิมอยากจะรู้ว่ามันจะมีสบู่ตัวไหนไหมนะที่มันจะช่วยให้แบบว่าผิวของพิมเนี่ยมันแห้งน้อยลงนะคะ ใช้แล้วรู้สึกดีขึ้นนี่คือลักษณะก้อนสบู่ที่อยู่ข้างใน เนี่ยเขาก็จะมีเขียน Oriflame อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นปั๊มเอาไว้ กลิ่นเหมือนไอ้เจ้านี่เทียเลยนะคะในความรู้สึกพิมคือกลิ่นเหมือนแบบออกแนวดอกมะลิ <laughs> ไม่ค่อยจะกลิ่น น้ำผึ้งฝรั่งอาจจะไม่เหมือนน้ำผึ้งเราหรือเปล่านะคะพิมคาดเดาเอานะเพราะว่ารู้สึกเหมือนกลิ่นมันไม่ค่อยเหมือน สำหรับ2ชิ้นนี้นะคะอันนี้ก็มาคู่กันการสำหรับดูแลเท้า เนื่องจากว่าพิมเพิ่งจะลอกเท้านะคะโดยใช้ foot peeling ตอนที่ไปที่เกาหลีมาพิมก็เลยคิดว่าเฮ้ยต่อไปนี้เราต้องดูแลนะพอมันนิ่มแล้วอะไรเงี้ยก็อยากจะดูแลนิดนึงนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นตัวสครับอันนี้จะเป็นครีมนะคะพิมได้ลองเจ้าสครับไปแล้วเนี่ยเม็ดสครับของเขาอ่ะมันก็ไม่คมมากนะคะคือค่อนข้างเล็กแล้วก็ละเอียดสามารถที่จะแบบขัดขึ้นมาจากเท้ามาถึงตาตุ่มแล้วขึ้นมาถึงตรงช่วงหน้าแข้งได้เลยค่ะสบายๆส่วนนี้จะเป็น foot gel ขนาดบรรจุนะคะก็คือเท่ากันคือ 75 ml ถ้าเป็นเจ้าตัว foot cream เนี่ยค่ะคือ229 บาทส่วนเจ้าตัวนี้ไม่ได้มีอยู่ในแคตตาล็อกนะคะ ดีค่ะชอบต่อไปนี้จะได้ทั้งขัดทั้งทา <laughs> เอาให้มันกันไปเลยนะคะสำหรับกลุ่มต่อไปนะคะจะเป็นกลุ่มอาหารเสริมเนี่ยนะคะปกติกินอาหารเสริมกันเป็นประจำอยู่แล้วแต่อันนี้คือจะเป็นรุ่นของ
ที่บ้านพิม
Oriflame ที่ชื่อว่า Nutri Shake นะคะอันนี้จะเป็นรสวานิลาเขาจะมี2รสคือรสวานิลากับรสสตรอเบอรี่นะคะจากที่ที่บ้านกินมาบอกว่าอันนี้เนี่ยพอหลังจากชงแล้วรู้สึกว่ามีเนื้อ มีความเป็นเนื้อ มากกว่าแล้วก็รสชาติจัดจ้านกว่านะคะปกติเวลาเรากินในพวก shake เนี่ยรสชาติจะแบบแบนๆกินเข้าไปดูดแล้วก็รู้สึกเหมือนดูดแต่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือนมหรือน้ำผลไม้ที่ผสมไปแต่อันนี้เนี่ยจะรู้สึกเหมือนกับแบบเหมือนมีเนื้ออยู่ในนั้นด้วยเวลาดูดแล้วมันทำให้รู้สึกอิ่มแล้วก็สบายท้องมากขึ้นนะคะอันนี้ก็คือมี2กล่อง1กล่องเนี่ยที่แกะมาแล้วใช่ไหมมันจะเป็นถุง เขาเรียกค่ะเป็นถุงฟอยล์อย่างเงี้ยค่ะอยู่ด้านในพอตัดปากแล้วมันก็จะไม่มีอะไรละพิมก็เลยจะเอามาใส่ในกระป๋องที่แบบเราสามารถปิดได้แน่นอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วไอ้ที่เจ้ามากับเจ้าเซตเนี่ยนะคะเดี๋ยวนะบอกก่อนอันนี้ 1,890 บาทเขาบอกว่ากินได้21วันนะคะกินเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ยเขาก็จะมีมากับกระป๋องเช็คของเขานะคะซึ่งตอนแรกพิมเห็นก็ว่าดูบ้านๆมากเลยนะคะสามารถใส่ได้ถึง250 ml แต่ว่าปรากฏว่า พอเริ่มใช้ไปนะคะไอ้เจ้านี่เดี๋ยวนะเปิดให้ดูนิดนึง นี่คือลักษณะผงนะคะนี่คือรสสตรอเบอรี่ แล้วก็นี่คือช้อน ที่มากับชุด อันนี้ ข้อดีก็คือว่าไอ้เจ้าช้อนเนี่ยค่ะมันขนาดพอดีกับ1การกิน1ครั้งของที่เขาแนะนำมาเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมานั่งตวงเองให้แบบเมื่อยตุ้มนะคะเหมือนยี่ห้ออื่นหรือว่าแบบบางยี่ห้อก็จะใส่มาเป็นแพ็กเกจเป็นซองแล้วก็ตัดอย่างนั้นก็โอเคแต่ว่ามันก็เปลืองทรัพยากร <laughs> ตัดทิ้งซองกันทุกครั้งนะคะ ปรากฏว่าพิมเคยใช้ของยี่ห้ออื่น อย่าไปสนใจมองไม่เห็นถือว่ามองไม่เห็นยี่ห้อนะคะ มองไม่เห็นยี่ห้อ นี่คือกระป๋องของยี่ห้ออื่นที่เคยใช้มานะคะ อันนี้ ล้างยากมาก มือเสียบไม่ลง ถ้าใครมือที่เล็กๆ เสียบลงบอกด้วย แล้วถึงเวลาเนี้ค่ะ มันมีบุบๆอย่างนี้เห็นไหมเป็น bevel อย่างเงี้ย มันทำให้ตรงขอบตรงนี้ล้างได้ไม่สะอาด แล้วกว่าจะมาถึงก้น ล้างยากมากนะคะ ล้างยากมาก แถมยังมีเกลียวตรงนี้ทำให้แบบสุดยอดละ แถมใต้ฝานะคะ ไอ้เจ้ายางซีลเนี่ย ล้างยากแล้วบางทีก็หลุดออกมา บางทีหลุดออกมาโดยที่เราไม่รู้ ถ้ายางซีลหลุด ปิด เขย่า ไหลออกทางนี้เลยนะคะ ก็คือเรียกว่า พอมันมียางมันทำให้ทำความสะอาดยาก แล้วคือทุกจุดเนี่ยแบบว่าเป็นคราบเป็นซอกเป็นอะไรเงี้ยนะ กว่าจะล้างเสร็จกระป๋องหนึ่งก็หมดไปครึ่งวันนะคะ ส่วนอีกยี่ห้อหนึ่งอันนี้เคยใช้มาเหมือนกัน อันนี้ปิดจุกยากมาก ปิดยากมาก ขนาดแค่เทสด้วยการเอาน้ำเปล่าใส่นะคะ ปิดปุ๊บเอียง หกรั่ว ปิดคือต้องจังหวะดีจริงๆอะค่ะ ถึงจะลงแล้วแบบปิดสนิท ไม่งั้นนะต้องนั่งเล็งกันอยู่นั่นแหละนะคะ ปิดไม่สนิทสักที แล้วก็ไอ้เจ้าจุกนี่ก็ปิดยากเหลือเกินนะคะ กว่าจะกดลง ที่สำคัญใต้ฝาไม่ได้มาตัวเดียวนะคะ แยกกัน ต้องล้าง <laughs> ล้างเพิ่มอีกคือ ชีวิตแม่บ้านลำบากมากเลยค่ะ แล้วก็เจ้านี่เห็นไหมว่ามันมีเป็นขอบเป็นมุมอย่างนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ลึกอ่ะ เป็นขอบเป็นมุมที่ลึกปุ๊บล้างยาก ก็เลยตอนแรกพอจากที่เห็นอันนี้คิดว่าอ๋อกระป๋องธรรมดามาก กลายเป็นขวัญใจไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันล้างง่าย มันเอามือชึบๆล้างลงถึงเลยนะคะ ฝาก็ล้างง่าย คือไม่ต้องมียงมียางอะไร ใช้ง่ายๆ บ้านๆ แถมถ้าเกิดวันไหนจะพก อย่างเวลาเดินทางต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองคิดดูว่าพกไซส์นี้กับพกไซส์นี้ต่างกันนะ ต่างกัน เพราะอย่าลืมว่าเราต้องพกไอ้เจ้าตัว shake ไปด้วยนะคะ ก็เรียกว่าประหยัดพื้นที่ไปเยอะทีเดียวบอกหรือยังกระป๋อง shake บวกช้อนของมันนะคะ 129 บาท มาถึงผลิตภัณฑ์ สุขภาพอันถัดไปนะคะ อันนี้จะเป็น Purple Pack เขาจะมี 2 อันนี้ค่ะ ให้ดูในแคตตาล็อกเลย เขาจะมีเป็น Purple กับ Blue นะคะ คือ Purple ของผู้หญิง Blue ของผู้ชายแบบนี้ อันที่ส่งมาให้พิมทดลองเนี่ย คือจะเป็น Purple Pack แบบนี้นะคะ ใน 1 กล่องเนี่ยก็คือจะมีทั้งหมด 21 ซอง โดยที่ใน 1 ซองเนี่ยค่ะ ก็คือจะมีวิตามิน ทั้งหมด 4 เม็ด แบบนี้เห็นไหม เห็นชัดไหมคะ ก็คือจะมีเป็น astaxanthin mineral อะไรนะคะ เป็นเม็ดที่เป็นเนี่ย อันเนี้ยที่เป็นดูแข็งๆ อันนี้ 1 เม็ดนะคะ แล้วก็มี fish oil น้ำมันปลา 2 เม็ด แล้วก็จะมี Swedish Beauty Complex 1 เม็ดสีเข้มๆ อันนี้นะคะ ความเจ๋งของมันก็คือว่าบางที เราอยากจะได้ความสะดวกกับเขาเหมือนกัน มาเป็นซองซีลเรียบร้อยนะคะ ในกล่องก็จะเป็นอย่างเงี้ย ซีลมาให้แล้วเรียบร้อยเลย เผื่อเวลาไปต่างจังหวัดไปอะไรขี้เกียจมานั่งแบบหาไอ้เขาเรียกอะไรซองแบบร้านขายยากันค่ะมาใส่ใส่ใส่ใช่ปะอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ พกง่ายสะดวก แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าอะไรยังไงบ้าง คือได้ครบชุดแน่นอน อันนี้กล่องหนึ่งสำหรับ 21 ซองนะคะ ก็คือ 1,790 บาท ราคาเท่ากันทั้งของผู้ชายทั้งของผู้หญิง แล้วก็อีกอันนึงที่ให้มาแล้วก็ไม่มีในแคตตาล็อกเหมือนกันนะคะ ก็คือจะเป็นไอ้เจ้า Swedish Complex นะคะ คือเจ้าเม็ดสีเข้มอันเนี้ย เห็นไหมเม็ดสีเข้มอันนี้นะคะ แต่อันนี้คือจะมาเป็นเม็ดสีเข้มอย่างเดียว ในกระป๋องนี่ก็คือจะมีทั้งหมด 30 เม็ดนะคะ แต่อันนี้คือไม่มีราคาเพราะเนื่องจากว่าไม่ได้มีอยู่ในแคตตาล็อกนะคะ ก็คือเรียกว่าถ้าเกิดอยากจะกินอันนี้เดี่ยวๆก็สามารถกินได้เช่นกันเนี่ยอยากให้ดูตรงนี้ เขาจะบอกเลยว่าผลิตเมื่อไหร่ หมดอายุสิ้นอายุเมื่อไหร่นะคะ เพราะนั้นผลิตภัณฑ์ทุกตัวของเขาไม่ต้องนั่งเดาอ่ะไม่ต้องนั่งเดาที่เสียเวลา ชิ้นถัดไปนะคะ ก่อนจะเป็น 2 ชิ้นสุดท้าย อันนี้จะเป็นพิมพ์ว่าอันนี้น่าจะเป็นรุ่นท็อปนะคะของทาง Oriflame อันนี้จะเป็น Diamond Cellular Night Restorative Treatment นะคะ ราคาเต็ม 2,590 บาท ขนาดบรรจุ 30 ml นะคะ มาเปิดดูกันดีกว่า อย่าดูเฉพาะ ตาดา ก็เรียกว่าเห็นไหมว่าไม่มีสเปซสิ้นเปลืองนะคะ อันนี้ใส่ได้ 30 ก็คือ 30 จริงๆ แล้วก็เป็นแบบฝาจุกกดจุ๊กจุ๊กจุ๊กนะคะ ใช้ง่าย อันนี้เป็นขวดแก้วนะคะ อาจจะ พิมพ์เคยได้ยินมาว่าผลิตภัณฑ์บางชนิดควรจะอยู่ในขวดแก้ว บางชนิดอยู่ในขวดพลาสติกโอเค เข้าใจว่าอันนี้ก็แปลว่าเขาคงพิสูจน์แล้วมั้งว่ามันอยู่ในขวดพลาสติก ขวดแก้วแล้วมันโอเค มากกว่าที่อยู่ในขวดพลาสติกเขาก็เลยใส่มาแบบนี้นะคะ แล้วก็ในกล่องของผลิตภัณฑ์ Oriflame นะจะแบบมี ตัวหนังสือเยอะมาก คือประมาณว่าทุกชาติทุกภาษา มี instruction เยอะมาก นะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์เขาอินเตอร์คือทุกชิ้นเนี่ยจะเป็นของที่ import มานะคะ ไม่ใช่ของที่ผลิตในประเทศไทย จากนั้น ชิ้นสุดท้ายนะคะ ที่อยู่ในแคตตาล็อก อันนี้พิมพ์อยากลองมาก อยากลองมากเป็นชิ้นที่แบบเปิดมาแล้วแบบโอ้โห ชิ้นนี้แหละที่หาไม่รู้ไปหาซื้อที่ไหนกันนะคะ อันนี้เป็น Kajal Oriflame Beauty Kajal Eyeliner นะคะ คิดว่าลิปสติกไม่ใช่นะคะ บิดขึ้นมา เป็นอายไลเนอร์นะคะ แบบของแขกอะแขกๆนะคะ แล้วมันเนื้อนุ่มมากเพราะพิมลองหมดแล้วอายไลเนอร์เนี่ยได้มา3อันลองหมดแล้วค่ะจืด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 เสร็จแล้วเอาแบบว่า อายแชโดว์ฝุ่นสีดำนะคะ เกลี่ยทับลงไปนะมันจะดูแบบว่านวลๆสีสวยมากเลยอันนี้นะคะ ประทับใจชอบปลื้มอันนี้เนี่ยขนาดบรรจุ 2.5 กรัม ราคาเต็ม 249 บาทนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน แต่ว่าไม่ได้มีอยู่ในแคตตาล็อกเหมือนกันนี่ก็จะเป็นอายไลเนอร์นะคะ ชื่อว่า Oriflame Beauty Wonder Liner สีดำ ขนาด 2.5 กรัมนะคะ ราคา 249 บาท อันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบเขียนอายไลเนอร์เส้นใหญ่ๆ เพราะว่าแปรงเขาตรงหัวเขาเนี่ยนะคะ มันจะเป็นเหมือนหัวปากกาเมจิก ปากกาเมจิกหัวตัดซะด้วย คือนี่คือไซส์ของหัวเขาแล้วนะคะไม่ใช่ว่าขนมันปลายมันบานนะนี่คือไซส์แล้วเพราะนั้นถ้าเกิดคุณชอบเขียนเส้นหนาก็จืดเส้นเดียวจบอะไรแบบนี้นะคะไม่ต้องคิดเยอะ ก็ถือว่าสบายทีเดียวพิมเคยลอง ทาไปแล้วปรากฏว่ามันก็อยู่ได้นานพอสมควรแต่ถ้าคุณอยากให้มันอยู่นานมากขึ้นใช้พวก eyeshadow primer แล้วก็ฉีด setting spray ทับเนี่ยพิมว่าน่าจะอยู่ได้นานมากเลยสำหรับอีก2ชิ้นสุดท้าย2ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะใกล้จะหมดลมแล้วเช่นกัน ที่ส่งมาให้เราไม่ได้มีอยู่ในแคตตาล็อกนะคะก็คือเอาเริ่มที่เจ้านี้ก่อนแล้วกันนะคะอันนี้จะเป็น Oriflame Beauty Oriflame Body Lotion with Green Tea Extract นะคะอันนี้ราคา349 บาท ขนาดบรรจุอยู่ที่400 ml นะคะ ใครๆก็ชอบ Green Tea ใครๆก็ชอบเขาเรียกอะไรชาเขียวสมัยนี้นะคะคือสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวแห้ง ทางแบรนด์รู้ว่าพิมพ์ผิวแห้งแตกเกล็ดเป็นจระเข้นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยส่งอันนี้มาให้เข้าใจว่าเดี๋ยวจะต้องเอาไปวางในห้องน้ำแล้วเริ่มใช้ซะหน่อยนะคะจะต้องลองส่วนอีกอันนึงอันนี้ รักอีกแล้ว <laughs> เป็นคนที่ชอบอะไรแบบของเล็กๆแบบว่า แคปซูลอะไรเนี่ยนะคะอันนี้เนี่ยมันจะมาในกระปุกแบบนี้แต่ว่าข้างในมันจะเป็นแคปซูลนะคะ แคปซูลหน้าตาแบบนี้ให้ดูกันก่อนมันเป็นชื่อรุ่นว่า Optimal White Serum Licorice Extract บวก Whitening Complex นะคะสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวในกระปุกนี้มีทั้งหมด28แคปซูลนะคะตอนแรกเฮ้ยถูกใครขโมยหรือเปล่าเพราะว่าถ้าดูจากข้างๆจริงๆแล้วมันยังเหลือพื้นที่เยอะมากเลยนะคะคือ28แคปซูลเนี่ยมันมีอยู่แค่นี้ของกระปุกเองอะ่ะก็เลยคิดว่าตายละคิดว่าใครโดนใครแฮปไปนะคะแต่จริงๆแล้วนี่คือครบแล้วนะคะก็คือมีทั้งหมดทุกอย่างนี้สำหรับไอ้เจ้านี่ เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีอยู่ในแคตตาล็อกนะคะแต่ว่ามีป้ายราคานี้ก็คือเขาบอกไว้ว่าราคา990 บาทค่ะเป็นเซรั่มนะคะก็คือใช้ได้28 วันหรือใช้1เดือนส่วนมากผลิตภัณฑ์พวกที่มันเป็นแคปซูลประเภทสไตล์อย่างเงี้ยค่ะพิมคิดว่าเขาไม่ได้แบบสำหรับให้เราใช้ไปยาวๆนะคะคือซื้อครั้งหนึ่งใช้หมดแล้วก็สามารถจะเว้นช่วงเช่นเว้น3เดือน6เดือนแล้วแต่ความต้องการของผิวนะคะอย่างอันนี้คือเติมออกซิเจนให้ผิวรู้สึกแบบว่าสบายเปิดพร้อมรับอะไรอย่างนี้มากขึ้นอันนี้ก็เป็น whitening serum อะไรอย่างเงี้ยคือแต่ละตัวเนี่ยมันจะให้ผลที่ต่างกันเอาละค่ะวิดีโอนี้กับ
เอาละค่ะวิดีโอ
Oriflame นะคะก็จบลงเท่านี้นะคะก็คือลองติดต่อที่บริษัทเขาก็ได้ค่ะเพื่อจะขอแคตตาล็อกสมัครเป็นสมาชิกอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าพอได้เป็นราคาสมาชิกในนี้ราคาที่บอกไปตอนแรกทั้งหมดในวิดีโอเนี่ยคือเป็นราคาเต็มแต่ว่าเขาจะมีโปรโมชั่นกันตลอด30 50อะไรอย่างเงี้ยลด70ก็มีนะคะเพราะนั้นของมันเยอะมากเลยมีกลุ่มของคุณผู้ชายด้วยคุณเรียกว่าหัวจดเท้า Oriflame เจ้าเดียวได้หมดเลยนะคะเอาละค่ะวิดีโอนี้จบลงเท่านี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ